ชาว Seven Knights นะครับ ใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผม ใครสนใจก็สามารถ add ไลน์หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาในหัวบาริส gaming กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับ Seven Knights Rebirth กันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูตัวละครใหม่กันนะครับ ในวันนี้ก็คือมี patch ใหม่แล้ว แล้วก็ตัวเกมเนี่ยครบรอบครึ่งปีใช่ไหมเนี่ยครบรอบแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยตัวเกมนี้มันคือเปิดตั้งแต่เซิร์ฟเกาหลีเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอีเวนต์ครบรอบแล้วไม่ได้นับตามเซิร์ฟไทยแล้วกันเนาะเพราะว่าเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเอเชียเราเนี่ยมันยังไม่ได้ครบนะครับแต่ว่าครึ่งปีเนี่ยก็ครบรอบของเซิร์ฟเกาหลีนี่เองมันก็มาแจกเซิร์ฟไทยด้วย ของแจกเยอะนะครับ และใครยังไม่ได้ใส่โค้ดผมจะแปะโค้ดไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับไปใส่โค้ดกันด้วยมีแจกตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง100ใบเลยนะ100ใบเลยนะครับไปจุ่มกันได้ก็คือได้อย่างละ1ตัวนั่นเอง วันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูตัวละครใหม่กันกับเอลิเซียนะครับ Baron's Daughter นะครับลูกสาวของบารอน เอลิเซียเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากแล้วก็ดูดีนะครับคงจะต้องมีอันนี้ตัวละครนี้คงจะต้องมีเลยถ้าเทียบกับตัวคิริเอลในตัวก่อนหน้าเนี่ยผมว่าตัวนี้คุ้มค่าในการปั้นและใช้ได้ยาวพอสมควรนะครับ ใช้ได้ดีเลยไม่ว่าจะเป็นการไต่หออันที่มันยากๆก็อาจจะพอได้หรือว่าอาจจะเป็นการเล่น PVP GVG คือน้องเด่น PVP GVG มากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบเน้นคอนเทนต์กิลหรือว่าเน้นคอนเทนต์ PVP PK หรือว่าไต่อันดับเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองเล่นเลยนะไม่ใช่ PK ออกไป PVP GVG เนี่ยมาเดี๋ยวมาดูเรื่องของ skill ตัวละครกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
Is there something you'd like to see?
ชาวกิล ใครแวะมารับชมคลิปนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ ชาวกิลเรา TMC กิลนะครับก็ใครที่อยากเข้ากิลสามารถลองดูใครเดียนะถ้าเกิดว่าเราจะคัดเลือกเดี๋ยวจบซีซั่นอาจจะต้องมีคัดเพิ่มเหมือนกัน ขอตึงๆมาร่วมลุยด้วยกันได้เลยฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เต็มอยู่นะครับยังไม่ได้จะคัดอะไรนะครับมาสำหรับ นี้ชาวกิลเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าปั้นและน่าทำมากเพราะว่าเป็นตัวละครอย่างที่บอกนะมันเน้นเรื่อง
Oh, are you here to learn?
PVP กับ GVG มากๆใช้งานได้ดีและดูทรงว่าจะเป็น meta ใหม่ด้วย
Blessings of the stars are with us.
ตอนนี้ คือมีคน test ใน arena แล้วมีคนใช้แล้วก็คือติด top ใช้กับทีมกายภาพได้เป็นตัวละครที่มาช่วยคายนะครับคือคายเนี่ยเป็นตัวละครกายภาพที่แรงมากแต่ว่าช่วงหลังๆนะครับก็ตก meta ไประดับหนึ่งเพราะว่าแพ้ทีมหลายทีมเลยแล้วก็ทีมที่เป็น meta ในพวกPVP 6 IPP 5 ที 5 โค 5 ตัวเนี่ยก็จะเป็นพวกทีมแทงเนาะแต่ตอนนี้พอน้องเอลิเซียมาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ buff ทีมกายภาพและเล่นในทีมกายภาพได้ดีทำให้เราสามารถกลับมาใช้คายได้และการเอางี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมนะครับให้ผล อ่ะมาดูกันครับตัวละครตัวนี้เป็นสาย balance นะครับเป็นสีม่วงเป็นรูปดาว balance นั่นเองก็คือโจมตีธรรมดาไม่มีอะไรก็คือตีปกตินะครับ skill ที่2นะครับ skill ที่2ของน้องเนี่ย Heavenly Spark นะครับคือจะทำ damage เป็น damage หมู่ คือต้องบอกก่อนว่า skill 2และ 3 ของน้องนะครับตีหมู่ทุกตัวละครไม่ใช่ 3 เป้าหรือ 4 เป้า ย้ำว่าตีหมู่ และการตีหมู่เนี่ยไม่ใช่แค่ตีหมู่ ไม่ใช่แค่ทำ damage มันยังมีพวก debuff ด้วยซึ่งดีมากๆ ดีมากๆย้ำว่าดีมากๆนะครับอ่ะอันแรก skill 2นะครับตีหมู่นะครับทำ damage 80%ของพลังโจมตีกายภาพ และจะเพิ่ม fix damage ด้วย 775 1 ครั้งในการทำ damage มันเหมือน skill ไอสะท้อนของเพตันนะครับเพตันเวลามันสะท้อนมันจะเป็น fix damage นะครับไอตัวนี้ก็จะมี fix damage แต่เป็น skill โจมตีไม่ใช่สะท้อนเพราะฉะนั้นเวลามาให้ skill นี้เนี่ยมันจะมี fix damage เพิ่มขึ้นมา1ฮิตนะครับทำ damage เพิ่มเติม อ่ะแล้วเราอัพ skill ได้นะครับมันจะเพิ่ม fix damage ขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสในการติด silence ด้วยถ้าอัพ skill นี้อันนี้ต้องอัพ เพราะว่า skill นี้เนี่ยมีโอกาส 50% นะครับที่จะใบ้ศัตรูซึ่งใบ้ศัตรูนี่ดีอย่างไรดีทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้2 turn ซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยดีเพราะมันเหมือนกับตัวเราใช้วาเนซ่าหรือใช้เนียกับวาเนซ่ามันจะเป็นการลด cooldown skill แต่ตัวนี้คือใบ้เลย 50% แต่ว่าโอกาสแค่ 50% 2 turn เดี๋ยวผมขอลองดู skill เนียกับ ไอ้วาเนซ่าหน่อยดูวาเนสก็ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์โอกาสติดพอๆกันไหมผมจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะวาเนสเนี่ยวาเนส 70% นะครับเพิ่ม cooldown มันประมาณหลาย turn อยู่ประมาณได้ประมาณ turn 2 turn ไม่รู้ถึง2 turn ไหมจำไม่ผิดจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่น่าถึง2 turn หรือเปล่าเพราะว่ามันเพิ่ม cooldown คือมันจะเหมือนวน loop ไปรอบนึงอะนะครับแต่ skill ของไอตัวเมื่อกี้เอลิเซียนะ ครับ
Not just anyone can tame a dragon.
เอลิเซียเนี่ยเป็นการทำโดนใบ้คือเป็นใบ้แดกใช้ skill ไม่ได้เลย2 turn ไม่ใช่การเพิ่ม cooldown
The blessings of the stars are with us.
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใบ้ติด2 turn ชัวร์ๆที่ศัตรูจะออก skill ไม่ได้และมันเป็นทุกเป้าไงมันไม่ใช่แค่3เป้าเหมือนแบบวาเนซ่าอะไรเงี้ยคือมันเป็นทุกเป้านะครับแต่อย่างว่านะครับเปอร์เซ็นต์ติดแค่ 50% เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดันของทำเปอร์เซ็นต์ติดให้มันเพิ่มขึ้นถ้าเราจะเอาไปเล่นนะครับก็เป็นไกด์ให้ด้วยอ่ะ เห็นไหม skill 1นี่คือดีมากทำ damage fix damage แถมมีโอกาสติด 50% แต่ว่าไม่ได้สูงนะ50นี่ไม่ได้สูงเพราะขนาด70นี่บางทียังไม่ติดเลยนะครับ ทีนี้ skill ที่3นะครับเป็น skill ตีหมู่เหมือนกันทุกเป้านะครับทุกตัวเลยโดนหมด skill นี้ทำอะไรได้นะครับก็คือทำ damage 100% นะครับแล้วก็มีโอกาสต้องบอกว่า 100% แล้วกันไม่เรียกว่ามีโอกาส skill นี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูโดนลด buff duration ก็คือไอ้ skill buff เนี่ยจะหมดไวขึ้น buff ของศัตรูหมดไวขึ้นอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดเลยนะครับมันคือสมมติว่าเราเจอแทโอเนี่ยมันมีอมตะ3 turn ใช่ปะถ้ามันโดน skill นี้เนี่ยมันอาจจะตายเลยก็ได้อมตะกี่ turn จำไม่ได้ละแต่ถ้าเกิดมันโดน skill นี้เนี่ยมันอาจจะตายเลยก็ได้โดยที่เพราะว่ามันเป็นการลดระยะเวลา buff นั่นเองเดี๋ยวผมขอไปดูแทโอให้ทีนะว่ากี่ turn ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แทโอนะครับ ตอนมันตายเนี่ยมันจะเป็นอมตะ เนี่ยอมตะ2 turn นะครับเพราะฉะนั้นมันตีเสร็จปุ๊บหายไป1 turn เหลือแค่ turn เดียว มันโดน skill เมื่อกี้ปุ๊บคือหายทันที ไม่ต้องรอจบ turn มันก็คือตายทันที มันจะไม่อยู่ต่อทันทีนะครับ ถ้าโดน skill นี้ คือผมบอกเลยว่าเอลิเซียเนี่ย เหมือนเป็นลินเวอร์ชันกายภาพ และเป็นลินเวอร์ชันที่ใบได้ด้วย เพราะว่าลินก็มี skill นี้เหมือนกันในการลด buff duration นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ทุกคนจะได้นึกภาพว่าเฮ้ย skill มันใช้ยังไง คือเหมือนลินเลย ใครที่เล่นลินเป็นเนี่ย ใครที่มีลินเล่นอยู่ก็จะรู้
I represent the will of the heavens.
ลินก็จะมี skill นี้เหมือนกันครับ skill ล่างปะ skill นี้เห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะ แต่ลินนะ สังเกตนะครับ ลินแค่ 4 เป้าเท่านั้น แต่ลินเนี่ยมันจะแรงกว่า เพราะมันเป็นสายเวทไม่ใช่สาย balance คือ damage มันจะทำได้สูงกว่า แต่เอฟเฟกต์เหมือนลินเป๊ะๆ ก็คือลด buff นี่แหละ เวลาเจอแทโอนะครับ ถ้าลินใช้ skill นี้แทโอตายทันที ไม่ต้องเป็นอมตะ หรือเป็นตัวอื่นก็ได้ที่มันเป็นอมตะ2 turn อะไรเงี้ย ก็จะโดนลด buff เหมือนกันนะครับ หรือว่าเจอจูริจูริเป็นอมตะก็จะโดนลด turn เหมือนกันนะครับ แต่จูริน่าจะ3 turn ปะเออแต่ไอเทโอเนี่ยแค่2 turn โดน skill นี้ปุ๊บหายทันที แต่จูริถ้าโดนอันนี้ก็จะเหลือ1 turn อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นภาพนะ ทุกคนน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วเฮ้ย มันใช้ได้ดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าลด buff ด้วยและ100%นะและตีหมู่ไม่ใช่สี่เป้า นอกจากนั้นนะครับ มันจะเพิ่ม increase miss chance 100%ระยะเวลา 3 turn เลย 3 turn เลยนะ เอ้ยมันนึงนะมันลด buff 2 turn เนาะเดี๋ยวผมขอดูลินก่อนลด buff กี่ turn ถ้าลินมัน turn เดียวนะเฮ้ยแป๊บนึงนะผมขอเช็ค
I represent the will of the heavens.
อ๋อ เท่ากันเท่ากันเท่ากันถูกแล้วครับ เท่ากันแล้วถูกแล้วอ่ะโอเค ทีนี้ skill ถัดมาก็คือไอเอฟเฟกต์ถัดมาก็คือทำให้ miss miss เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยมันจะตีเรา เบาลง แต่ว่าเนี่ยมันโอกาส miss แค่ 36%นะครับ เวลาติดมีโอกาสแค่ 36%เท่านั้น คือเวลามันติด miss เนี่ยมันจะขึ้นตัวเลขสีเทาหรือว่าโดน damage หรือบางทีอ่ะถ้าเกิดเราโดน skill เวทนะครับ ถ้าเกิดว่า miss มันติดเนี่ย เราจะไม่ติด debuff อย่างเช่น เราเปิดอันนี้ไปแล้วศัตรูติดสถานะ miss อยู่เนี่ย จะทำให้ศัตรูเวลาใช้ skill อย่างสมมติวานเนใช้ skill มา เราก็จะไม่โดนลด cooldown เหมือนตีไม่โดนอะไรอย่างนั้นนั่นเอง อันนี้คือเคยใช้นะ เพราะว่าไอ้ skill miss เนี่ยมันเหมือนลินเลย อย่างที่บอกนะครับ ตัวละครนี้เหมือนเป็นรินเวอร์ชันกายภาพ ซึ่งมันใช้ได้ดีใน PVP และ GVG อ่ะให้ดูลิน
I represent the will of the heavens.
เหมือนกัน เป๊ะ อ่ะแต่ลินเนี่ยลินจะเรียกว่า confusion ฮะ confusion ซึ่งมันอยู่ได้2 hit confusion ของลินเนี่ยมันจะทำให้ตีฮิต100% 2 ครั้ง 2 ฮิต เพราะฉะนั้นลินจะดีกว่าตรงที่มันจะติด confusion 100%และจะ miss 100% 2 hit skill 2 hit นะ อย่างเช่นวาเนสเนี่ยเป็นพายุแบบ hit 2 hit ไม่เกิน 2 ฮิตอะมันจะไม่โดน skill วาเนสของไม่โดนพายุของวาเนสเลย และไม่ติด skill cooldown เห็นไหมเหมือนเวอร์ชันลินเลยนะ แต่ว่าเอลิเซียเนี่ยมันจะ hit miss เนี่ยมันเอาแค่ 30%เท่านั้น เห็นไหมครับ miss ของอลิเซียแค่ 30%เท่านั้น แต่ก็คล้ายๆอ่ะก็คือใช้ได้ อันนี้คือเป็นการหวังผลเพิ่มแล้วกัน แต่ที่ดีเลยคือลดดู buff duration นี่แหละนะครับ เอาไปแก้ทางพวกแทโอ พวกจูริ พวกตัวอมตะหลายๆ turn อ่ะ หรือแหวนอมตะก็ได้นะ โดน skill นี้เข้าไปก็คือหายได้ทันทีแบบไม่ต้องรอให้มันแบบกว่าจะตายอะไรเงี้ยนะครับ แต่จะอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงอีกนะครับ ว่ามันจะออก skill นี้เมื่อไหร่นะครับ ทุกคนต้องออกหลังๆเลยนะ skill นี้ อ่ะทีนี้ passive ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรแจ่ม อีกหนึ่ง skill หนึ่งอันที่ดีที่สุดของตัวนี้คือ passive นี่แหละครับ เพราะว่า passive ของตัวละครตัวนี้นะครับ จะทำให้ลดเกราะศัตรู 20%ตัวละครทีมเราจะตีแรงขึ้น ทุกตัวในทีมเราจะตีศัตรูแรงขึ้น เพราะว่ามันจะลดเกราะทุกตัวเลย 20%ใช้ได้ดีมากนะครับ และนี่แหละครับ คือผมบอกเลยว่ามันจะใช้กับทีมคลายได้ คือทีมคลายเนี่ย ปัจจุบันนะ ถ้ายังไม่มีอลิเซียนะแม่งสู้ทีมแทงไม่ค่อยได้เลย เพราะมันถึกมาก แต่ถ้าเรามีอลิเซียนะครับ 1 ลดเกราะ 2 ลด buff duration เอาไปลด buff ไอตัว skill รูดี้ที่มันกลางโล่ที่มันกลางโล่รูดี้เนี่ย โดนลด buff ปุ๊บโดนลด turn มาปุ๊บโล่หาย โดนลดเกราะโดนเจาะคายเจาะแตกได้แน่นอน ผมบอกเลยว่าคายเราจะได้กลับมาเล่นละ คือตอนเนี้ยคายแม่งแบบตก meta ใน PP นะ เพราะว่าเจอทีมแทงเข้าไปโหดมาก แทงกับแทงเวทอะไรเงี้ย แต่พอตัวนี้มานะครับทีมกายก็กลับมาเล่นได้มากขึ้นแล้วกันนะ อ่ะ มาส่วนนอกจากนั้นนะครับ ตัวละครของอลิเซียเองนะครับ ไม่ตายง่าย ไม่ใช่แบบไปยืน เฮ้ย โดน skill เดียวแม่งหายละ ต้องพึ่งแหวนอมตะอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ย เริ่มมานะครับ มี barrier 160%ของพลังโจมตี เพราะฉะนั้นยิ่งพลังโจมตีเยอะ ยิ่งโล่เยอะ แล้วก็อยู่ถึง 3 turn เลยนะ อยู่ถึง 3 turn เลยนะครับพี่น้อง เอาเรื่อง และอย่างหนึ่งคือนะครับ น้องจะเป็นอมตะนะครับ เป็นมีโล่วอย มีโล่วอยต่อเมื่อน้องพลังเหลือ HP เหลือ 50%น้องจะ trigger โล่วอยขึ้นมานะครับ ซึ่งโล่วอยเนี่ยมันจะอยู่ 2 turn นะ เฮ้ย อันนี้คือต่อรอบเลยเหรอ อันนี้ต้องไป test อีกทีนะครับ เพราะว่ามันเขียนว่าต่อรอบนะครับ ต่อรอบ ต่อรอบ อันนี้คือต่อการต่อสู้ แต่เนี่ยคือต่อรอบนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการต่อสู้ถ้ามีหลายรอบเนี่ย โล่มันติดเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยคือได้แค่1ครั้งต่อ1การต่อสู้เลยนะครับ อมตะเนี่ย อมตะ2 turn นะครับ เพราะฉะนั้นน้องไม่ตายง่ายแน่นอน และอย่างหนึ่งคือนะครับ นี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวละครอลิเซียเนี่ย เวลาน้องใช้ skill น้องจะล้าง debuff 2 debuff ให้เพื่อนในทีม และถ้าเกิดว่าเรา ดูละล้าง debuff เพื่อน2 debuff ในทีม เพราะฉะนั้นนะครับ มันสามารถอาจจะล้าง debuff ทั่วไปได้อย่างเช่นหรือ debuff ที่มันห้ามเกิดของจูริอันนี้ผมยังไม่ test นะ แต่ไปลองดูกันได้แต่ผมว่าได้นะครับ debuff ของจูริที่มันห้ามเกิดเนี่ยมันจะเป็น special debuff เป็น debuff ประเภทหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดโดนล้างได้นะ มันก็จะทำให้ทีมเรากลับมาพลิกเกมได้เลย น้องเป็นตัวล้าง buff ล้าง debuff พูดผิดล้าง debuff ได้ด้วย แต่น้องใช้ skill นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเปิด skill น้องไว้หลังๆหน่อย ให้ศัตรูเนี่ยมันสาด debuff มาก่อน แล้วเราค่อยเปิด skill น้องให้น้องล้าง debuff และมีล้างลด turn อีกต่างหาก โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะ นี่ฮะ แล้วก็ถ้าเกิดอัพ skill นี้ติดนะครับ ลดเกราะเป็น 24%ตีแรงขึ้นไปอีก และถ้าอัพ 2 ดาวนะครับ เวลาน้องจะตายเวลาโล่วอยเด้งตอน 50%เนี่ย น้องจะทำการ heal ตัวเองเพิ่มขึ้นด้วย 165%ก็คือโคตรดี คือไม่ตายมีโล่วอยแถมเด้งเลือดอะครับ ก็คือมีโอกาสพลิกเกมได้อะอันนี้ผมมองว่าดีมากนะ ดีมากจริง อ่ะปลด C6 นะครับปลด C6 เนี่ยล้าง turn buff ลด turn buff เนี่ยจะกลายเป็น3 turn เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเจอจูรินี่จูริโดน skill นี้อาจจะตายได้นะครับ เพราะว่าจูริมันประมาณ3 turn ป้าที่เป็นอมตะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน จูริกี่ turn ลูก
Justice is served.
ขอดูแป๊บ Passive อมตะ Immortal เนี่ย Immortality เห็นไหมครับ Immortality upon falling in battle duration 2 turn อยู่ 2 turn ก็ฉะนั้นถ้าจะโดนเนี่ย ก็จะโดนลด buff โดนลด turn เหมือนกัน อาจจะร่วงได้เลยเหมือนกันนะครับ เอาไว้แก้ทางพวกอมตะทั้งหลายนะครับ ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวจาก skill และจากการวิเคราะห์และจากที่เห็นที่ทุกคนใช้มาตอนนี้นะ ไปลองใช้กันได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้ได้ดีและใช้ได้ยาวๆ
Blessings of the stars are with us.
ครบเครื่องพอสมควรแล้วก็ skill เอื้อในการเล่น GVG มากๆ GVG กับ PVP นี่ค่อนข้างดีและอย่างที่บอกก็คือเอามาเสริมตัวละครคายได้นะครับคายเราจะกลับมาเล่นได้เอาไปเล่นทีมกายได้นะครับกับทีมคายหรือว่าทีมโคอะไรเงี้ยเอาไปใส่เพิ่มได้ เพราะว่าลดเกราะทำให้ตีแรงขึ้น ล้าง debuff ให้เพื่อนได้ด้วย และก็ลด turn buff ศัตรูได้ด้วย สมมติเราเจอทีมแท้งก็โดนลด turn ปุ๊บเนี่ยกลางโล่หายอย่างที่บอกก็คายเจาะได้นะครับ และอย่างหนึ่งคือมีใบนะครับ มีใบ 50%โอกาสติดใบด้วย และอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสติด miss อีกต่างหาก คือมันค่อนข้างครบเครื่องเลย แต่ว่าจัดดีๆ การเล็ง skill ดีๆนะครับ แล้วก็ทำของดีๆให้มันเพิ่มโอกาสหรือว่าจะทำ damage อะไรลองดูลองไปปั้นกันดูนะครับ แต่ผมว่าต้องทำเพิ่มโอกาสแล้วกันมันจะได้เป็นตัว sup เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ใช่ damage หลักอยู่แล้วนะครับ น้องเป็นสาย balance อาจจะเป็น damage รองบวกกับสาย support ทีมอะไรอย่างนี้นะครับผม เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยเปิดแน่นอนซึ่งผมจัด C6 นะครับ C12 เนี่ยอาจจะมองว่ายังไม่จำเป็น เดี๋ยวไว้ปั้นตัว damage ที่มันตัว top top ค่อยดัน 12 แต่ว่าตัวเนี้ย
The blessings of the stars are with us.
ถ้าแนะนำนะครับ C6 เลย เพราะว่า C6 มันลด turn 3 turn เลยนะ เอาไว้ใช้แก้ทางตัวที่มัน buff duration เยอะ อย่างเช่นรูดี้กลางโล่หรืออะไรเงี้ยครับ มันจะช่วยได้เยอะ และอย่างหนึ่งคือใช้เล่นในเล่นไอ้นี้ได้นะครับ เล่นไต่หอยากๆหรือเล่นผ่านด่านได้ เพราะว่ามันตี skill หมู่นะ ไม่ใช่แค่ 3 เป้านะครับ ไม่ใช่แค่ 3 เป้า 4 เป้าหมู่ทั้ง 2 skill เลยนะเวลาไต่หอเจอทีมไม่ยากเนี่ยเอาไปลด turn buff เอาไปทำให้มันติด miss ไปทำให้มันติดใบเนี่ยเราก็จะพลิกเกมมาเล่นง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเล่น content PVE ไต่หอยากๆต่างๆ เล่น PVP GVG ได้หมด แล้วก็อย่าลืมนะ ชาวกิวนะ ถ้าเกิดมีงบอย่าลืมดัน C6 นะครับ <laughs> อ่ะไปครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับใครอยู่กันจนจบวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้กิจกรรมครึ่งปีนะครับ มีแจกเยอะมากแล้วก็มีตู้พิเศษด้วยอย่าลืมมาเปิดกันนะครับ
Oh, are you here to learn?
เดี๋ยวผมจะเปิดกาชากันต่อเลยนะ เดี๋ยวเปิดตู้นี้กันต่อนะครับ นี่มีตั๋วพร้อมเดี๋ยวลองให้เจิมสักนิดนึงแล้วกันว่าได้ตัวอะไรก่อนจากกันวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ ใครอยู่กันจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ตามต่อได้ผมเจอต่อในคลิปถัดไป แล้วก็มีอะไรพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่แวะมารับชมไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ อ้าวมาว่ะ 20 โลมาเลยว่ะ
We will continue to grow.
โอ้โห โอ้โห BP ดำว่ะ ได้ตัวตีบอลแล้วครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม